ครับเรามาดูการฝึกอบรมที่โมลีแคร์อ่าวพะนางจังหวัดกระบี่นะครับโดยทีมงานคาแรหกแปดหรือโมลีแคร์นะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการ training นะครับวิธีการล้างตามมาตรฐานนะครับอ่าเราพร้อมแล้วเราเริ่มได้เลยครับ
เป็นนะ เป็นเรื่องได้เลยคน
มีความคล่อง
ครับ ดูดฝุ่นพวกดูดฝุ่นนี่คล่อง skimmer อะไรนี่ได้หมด ฝึก ทุ่งล้อนี้ได้เลยทุ่งเดินมาหน้าเลยทุ่ง เฮ้ยกางเกงไหนวัวตัวนั้นสามพันแปดนั่นที่อยู่ในกระบะนั้น อย่าเล่งลึง เล่งกว่าลุงโครนจ้าวีเกตาย ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับการเป็น มันโดนทั้งคุกเลย ไม่ต้องปรับ ได้แล้ว เบาอยู่ตอนนั้นตั้งพื้นดาวเบาเรื่อยก็
เหนื่อยดี
บอกจะ อายุอายุกูที่แต่อายุด้วยแต่ชายที่จ้าเบิ้ล เหนื่อยไหมคนดีมีต้องเป็นแฟน ผมเปิดเพลงนี้เวลาล้างรถนั้นเนี่ยรับกันดีนะ
การใส่บ็อกเซอร์ยัง เรื่อยๆอยากไว้ด้วย
ต้องรู้ได้ยังไงว่ามีกัญชา
บอกตุ้งขึ้นกันรถหมา
ถ้าไม่ได้
โยนเลย ดีเด็กอยู่มันนะ
กัญชาอาจจะทำให้คนล่าช้าเหมือนโต้งได้ คำเตือน
ล่าช้าแต่ชัวร์อาจารย์
ไม่ควร ห้ามตกเกินวันละสองดอกมิฉะนั้นทำให้ในหัว เหม็ง ไม่รู้ว่า ทีหลังจำไม่ได้เหมือนกันพี่ก็ เขาไม่คุยเลยเหรอพูดมากนะกับทิมเวลาทำงาน มันจะต้อง ตกลงมันจะยิน ว่า ตั้งตั้งตั้ง มาก เอาครับเขาไปเอาให้ครับ
ตั้งเลย
เออเออตกลงเจ้าอะตกลงโอเค ถ้าเก่งเล่นก็ว่าเก่งโอเค
เอายังดูแล้ว
คือคนสีอยู่ในอู่นะครับ คนล้างสีเมื่อกี้ ไม่รู้เขาจะช้าช้าหน่อยพอดี เขาเป็นคนที่ช้าช้าแต่ได้ผลงาน กี่นาทีครับอาจารย์ แปดครับเจ็ดแปด
เชิญมาใช้บริการนะครับ